สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬครับผมตอนกลางคืนครับผมวันนี้ก็พามายามเบ็ดคือเก่า <laughs> มาชมครับผม เอาละดึกๆหลังนี่ฮะ บ่พลาดครับผม เดี๋ยวชมเดี๋ยวชม บ้านแม่นแล้วนี่กระดุกนี่เนาะ อู้ ของแท้ของแท้ โดแน่นอนนี่ อืม เลิกกันบัดนี้ ไว้หลุด โอ้ ลุกลุกลุกโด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 ของแท้ครับผมโอ้ยนี่เป็นครับนี่ ดุกหน้าได้นี่ครับนี่ดุกหน้ามันวะ ของแท้ครับผมเนี่ย โอ้ ของแท้ครับผมของแท้ บดตึงไหนเนาะบัดนี้เนาะ คือบ่เซียนนะบัดนี้ ไม่ไม่ปรากฏบ่เนี่ย เออเด้อ ปลาดุกครับผมดุกหน้า อันตรายครับผมช่วงนี้มีเงี้ยง อืม นี่ครับตัวมัน เด็ดเขาปั่นปลาเสื่อม อ่ามาลุ้นครับผม
อืมมาลาละ
อืม ช่อนบ่
โอ้
เฮ้ย ไม่หนัง
โอ้ แค่
โอ้บิ๊กเบิ้มอ่ะ <laughs> นี่แหละครับผมปู๊ด โอ้โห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  โอ้เขวท่าน
โอ้เท่วะ
โอ้แสดงว่าเพิ่งงับเนี่ยเนาะ ดึงมาแห้งไปในป้อดู
อืม
สุดยอดครับผมนี่ครับผมของแท้นะครับเด้อบ่ได้มาซื้อมาแต่ตลาดได้นี่
เขาดึงงาออกแล้วก็
งั้นดึงยาวเลย
เอาเอียนปล่อย
เรือเอาหยาเมื่อนวะ
เอาหญ้ามือ
อืม ร้านบอกเอาแต่หยามาท่านโอ้ยตัวนี้ไหมสุดยอดนะครับเด้อ
นี่อะไรวะ สั่งเขา
มาชมครับผมสวยๆครับผม ของแท้นะครับเด้อ บ่ได้ซื้อตลาดมาใส่เบ็ดเอาเด้อครับเด้อนี่ของแท้ <laughs> งามๆเลยครับผมตัวนี้ ปลดเบิดซิดที่จะปลดได้ครับผม นี่ครับผมโอ้ยเอา มันมานะผมไปไปยามต่อครับผมไป โอ้ยามเบ็ดครับผมบ่แม่นยามต่อ มาเลยมาเลยมาเลย ป้อมจมครับผมป้อมจมเบิ้งครับผมผู้ดาสภาพอู้ทู เป็นอย่างน้อยนี่เนาะ <laughs> ไม่ติงไปเลยครับนี่
เมื่อบ่เฮามันถือละ
ฮือตุ เป็นอย่างน้อยนี่เนาะ
ใช้ละปลอม
งมหางมหา เอาบ้างมาช่วงนี้ ถือปะ ยวบยวบเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่
เฝ้าสิเปียง
เอาออกก่อน มารุ่นน้ำกันครับผมรุ่นน้ำกันพี่น้องครับผม
ใช่หรอกก่อน
ฝนตกอะยามเบ็ดครับผมนั่นละนั่นละ
โอ้เข่งตึงเลย
เข่งตึงเล่นปะ
พอตัวไงครับ
หืม
ตัวไงครับ
ไม่
เอียนไง
ว่าไป
คำเขือ
เว้ย
น่ะ
ปอด โอ
โอ้ยสิรุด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 
้ โอ้โหดึงขึ้นมาเล่นดึงไปขึ้นมาเลย ดึงขึ้นงานเลยปอดพี่น้อง โอ้ โอ้ยของได้เลยเอ้ย ดึงงานดึงงานโอ้โห ปอดบิ๊กเบิ้มครับผมไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมไปไปเบิ้มครับผม
อ๋อตัวไงครับ
โอ้ โหบริสั่งเลยครับนี่เรื่องจริงครับผมโอ้โห โอ้
เดี๋ยวเสียออกได้บาท
ป้าโชว์เบิ้งพี่น้อง
นี่ก็ขึ้น
โอ้
ขึ้นออกทาง
สุดยอดสุดยอด โอ้เฉพาะงามใหม่จริงบ่เนาะโอ้โห
สอง สองตัวลูกได้นี่
ปาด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  เกือบมันเพิ่นบ่มาครับมื้อนี้ คันบ่มายามแล้วบ่โอ้ยเนาะโอ้โห อืม สุดยอดครับผมเฮ้ยบ่อยากฟ้อนใส่ครับผม
ถอดออก
ปาโถปาโถเอ้าจัดการให้ร้านจัดก่อน พี่ลึกตัวนี้ ปาโถยุง <laughs> เบิ่งมันดีใจเพิ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นเว้าได้ครับผมโอ้ยว่าอยู่ใหม่คือตีหยวบหยวบได้ครับเปา
ปาด มันเป็นโลบ่นี่
โถ บ่บ่หน่อยได้ครับเนาะแทกใส่แขนมึงดู
แค่
ปาโถฝังงาบฝังงาบอยู่สุดยอดครับผม
พูดได้บ่
บ่ได้บ่ได้เบิดซิดเลยนะนี่ ตัวที่สองมาแล้วครับผมมันหมาน โอ้โถ พิลึกพิลึก
ปล่อยครับผม
ใส่ถุงหมานครับผมมา พยายามเบ็ดน้ำกันครับพี่น้องครับ
นี่เบ็ดนี่ดิ
ไปดูครับผมไปดูไปดู เบิ้งเบิ้งครับผมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ของแท้นะครับเรื่องนี้เด้อกระปูหรือเปล่าเอาเอาขึ้นมาครับผมให้ร้านเอาขึ้นมาให้เบิ้งครับผม หืม ใส่โลบ่ แม่นบ่แม่นบ่ปลาดุกดิปลาดุกยักษ์นี่นี่ โอ้ยมาเมื่อกับคนหมานครับมือนี่หมาน
ของเลย
ของ
โอ้ยตัวน้อย
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ นี่ครับผม มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม ปานปานขะแยงเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งสีมัน งามขนาดเลย
ขนาดเบ็ดอ่าได้ตัวนี้
เนาะ
ยาม
ไป หาอยู่หากินครับผม อากาศดีๆฝนตกครับผม ตึกดึกก็ค่อยไปกรีดยางกัน นี่ครับผมนะ ไปไปเฮาไปต่อครับผมหาต่อ โอ้พยายามเบ็ดครับผมโมเมนต์พยายามต่อ <laughs> โอ้ครับผมเอาหมานอีกแล้วหลังนี้ก็ได้ ปลาทู มากับคนหมานครับปลาทูสามโลครึ่ง
มีรวยๆว่ามันเอียน
สุดยอดสุดยอด มามันเอียนเต้ นี่ครับ
ขึ้นลอยมีปลาปะครับนี่
มีมีมันต้องมีแหละ เป็นเบ็ดปอมนะครับเนาะ เบ็ดโฟมบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมโฟมพวกเรามาน้ำตู้หยอกตู้เย็นนี่แหละครับเนี่ย ตัดเสือกสายพีอีแล้วก็ยักยาวๆครับผม ไปใส่เบ็ดเบ็ดอยู่ประมาณเบอร์สิบสิบสองสิบสามครับผม มันหมานครับผมใส่อยู่ประมาณเท่าใดเนี่ยประมาณยี่สิบหลังนี่ครับประมาณนี้แหละ โอ้พ่อแมงดาครับบ้านนี้ บอกหลานมาเอาก่อนหลานหลานมาเอาแมงดาครับผม แมงดาแมงดา นี่นี่ เด็ด
ได้สิได้สิทันวะ
โอ้ถือถือปลาถือเบ็ดพร้อมมา นั่น ครบปั๊บนั่นแหละ โอ้ยแมงดานาครับผมใครปะเนี่ย
หักเงียง
ใครได้เนี่ย โอ้
เอามันต่อ
เอาครับผมมาลุ้นน้ำกัน
อื้อหือ
เห็นตึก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 โลครึ่ง เอา หลุด
ครูเบาแวงเลย
โอ้ยน่าเอาอะไรหลุดครับผมห่วงแต่แมงดาอะไร
แต่มันตึงแม่งดา
โอ้ผาดเลยหลังนี่อาจจะเป็นปลาขาวปลาคอสิครับผม นี่ครับวิธีตามเนี่ยใส่เดือนบ้านเฮานี่แหละครับผม ง่ายๆครับผมเนี่ย
ใส่หลายแซ่บหลาย
เปิดเท่านั้นครับผมใส่เดือน นี่ครับผม ผู้มากะกินได้เด้อครับเด้อ <laughs> ว้าย บ่แนะนำครับผมกินบ่ได้ครับผมให้ปลากินอย่างเดียว นี่ครับผม เป็นสระใหม่ครับผม สระที่ว่าขุดใหม่ มีป่าอยู่ครับนึกว่าจะบ่มีป่าครับผม ยังอีกเยอะอยู่ครับเบ็ดนี่เป็นร้อยครับผมใส่เป็นร้อย ร้อยลังขึ้น ไปบ้านนี่ไปอีกครับผม เออตัวนี้อันนี้ครับนี่ลักลักษณะว่าจมนี่เด็ดนะครับเด้อนี่เด็ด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  สุดครับเบิ่งปอม โอ้ ดึงเอาลุ้นลุ้นครับผม พอไป เฮ้ย
สายไปทางไหนวะ
ตามเลยเนาะโอ้สุดยอดครับผมตัวนี้ โอ้ยสมกับเมื่อยครับผม ตั้งใจครับผม เพื่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ได้อยู่ได้ป่าปันลูกปันหลานกิน เอาละครับเอาแล้วรุ่นน้ำกันครับผมรุ่นรุ่นรุ่น อาจจะเป็นเอียนครับผม เอียนก็คือปลาไหลครับผมปลาไหล
ปาดขึ้นมาไกลใช่ไหม
สายนั้นอย่าเงาได้สายเสือกเงา
โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตกน้ำ
เอาชมครับผมชม รับชมไปด้วยกันเด็ดครับผมหลังนี่แม่นได้ๆครับผม
เอียน
น่ะ เพราะว่าป้อมมันจมครับผม
ตัวมันใหญ่ อ่ะดูหางครับผม
ป้อมจมนี่ก็คือ ใช่ เออโถ สุดยอดครับผม เด็ด
สายเบ็ดมันไปทางไหนวะ
สุดยอดครับผมตัวนี้สามโลครึ่ง ปาดโถเอา
มึงเด้อรถก่อน
ปลดครับผมปลด ปาดโถหมานเอียนครับผม
จากตัว
นี่แหละที่ต้องการสามสามแล้ว
สาม
สามแต้มแล้วผม
สาม
ยามประมาณอยู่เท่าใดห้าสิบหลังบ่บ่น่าจะถึงครับผม ประมาณนี้ครับผม โอ้จอดเด็ดครับผม พี่น้องได้พี่พี่น้องได้เบิ้งแล้วครับบัดนี้ บ่เป่าครับผม ทุกที่ไปเนี่ยจะเบ็ดเป่าครับผม ฮะครับผม
ต้องใส่วิธีนี้
นี่ครับผม ใส่เบ็ดกับประมาณอีกอีก อีกเยอะครับผม อีกส่วนหนึ่งครับผมนี่ ดูครับผมหมานอยู่ครับหมานหมานพูดอะ หาก็ได้กินบ่หาก็ได้กินคันซื้อครับ คือเก่า <laughs> เอาละพี่ละน้องตอนนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมไปตาม อี พี สองครับผมเนาะโอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาขอบคุณครับ